ตายแล้วกล้องหายตายแล้วกล้องจริงปะเนี่ย อุ้ยพี่ลงข้างล่างแล้ว
ส่องไฟได้ไหมโอ้โหนานไหมเนี่ย
ยกเก้านะเมื่อกี้เมื่อกี้
ยิบหาย
ในไกลของผมเลยตาสั้น
เก้าแล้วนะ
มิน
มันยังไม่ไกล
มินไม่พอ
แปดร้อย
ว่าเขาอะ
เดี๋ยวตรงนี้เราจะต้อง
ไม่ติดผมใช่ปะ
ไม่ติดไม่ติดครับ โอเคนะครับ มีนพร้อมนะ
แนะนำตัวก่อนครับได้ครับ
พร้อมครับเทปครับห้าสี่สาม
ถ้านึกถึงป๊อปใช่ไหมครับถ้าคำว่าป๊อปต้องหมายถึงอะไรที่คนรู้จักในวงกว้างคนรู้จักกันเยอะและเป็นที่นิยมในหมู่คนรัก
ขอขอมองกล้อง
เอามองกล้องโอเคโอเค
ครับอีกทีนะครับเทปครับห้าสี่สาม
ถ้านึกถึงป๊อปนึกถึงอะไรใช่ไหมครับป๊อปก็จะนึกถึงอะไรก็ตามที่เป็นที่นิยมในหมู่คนอ่าคนเยอะๆที่นิยมสิ่งสิ่งเดียวกันหรือชอบสิ่งสิ่งเดียวกันในวงกว้างครับ
ยังไงบ้างคะกับการที่ช่องป๊อปกลับมาอีกครั้ง
คิดยังไงบ้างกับการที่ช่องป๊อปกลับมาอีกครั้งกลับมาอีกครั้งก็ต้องเป็นเรื่องดีสิครับ
ใช่ค่ะขอยาวนิดนึง
เอาประมาณ
อาจจะแบบว่าอาจจะแบบดีใจที่ช่องได้กลับมาให้ความสุขทุกคนอะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคจบ
ไปครับมีนครับเทปครับห้าสี่สาม
คิดยังไงบ้างคะกับการที่ช่องป๊อปกลับมาอีกครั้ง
คิดยังไงบ้างกับการที่ช่องป๊อปกลับมาอีกครั้งใช่ไหมครับอย่างแรกเลยคือเป็นเรื่องดีแน่นอนที่ช่องป๊อปกลับมาอีกครั้งหนึ่งมามอบความป๊อปมอบความสุขมอบความสนุกให้กับผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ
คิดว่าวัยรุ่นจะได้อะไรจากช่องป๊อปคะ
คิดว่าวัยรุ่นจะได้อะไรจากช่องป๊อปใช่ไหมครับผมอย่างแรกเลยคือวัยรุ่นจะได้รู้ว่าตอนเนี้ยมีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่ popular แล้วก็เป็นสิ่งที่อ่าคนกว้างกำลังให้ความสนใจกันอยู่
ช่วยฝากช่องป๊อปให้กับแฟนคลับหน่อย
แฟนคลับครับแฟนคลับแฟนคลับผมใช่ไหม
แฟนคลับช่องอาจจะแบบว่าอยากให้มาติดตามช่องป๊อปอาจจะได้เห็น
โอเคครับ
ครับพร้อมครับห้าสี่สาม
ก็ขอฝากแฟนคลับช่อง POP Channel ไว้กับทุกคนเลยแล้วกันนะครับรับรองว่าคุณ POP Channel คุณจะได้อะไรคุณจะได้มากกว่าความ คือแน่นอนแล้วนอกจากนั้นคุณจะได้ของ POP Special
ต่อไปค่ะ อยากพูดอะไรกับน้องในวันพ่ออาจจะพูดถึงอะไรในวันพ่อหรือว่าอยากให้น้องๆทำอะไรวันพ่อ
รายการ Special
พร้อมนะคะ
รายการเลย
ครับห้าสี่สาม
จะให้พูดอะไรเกี่ยวกับวันพ่อนะครับที่กำลังจะมาถึงนี้ ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนแล้วกันนะครับวันพ่อก็เป็นอีกหนึ่งวันที่อยากให้ทุกคนไม่สิความจริงอ่ะทุกวันเราสามารถอ่า
ได้ครับโทษนะครับรบกวนถอยหลังนิดนึงครับ
ไปหลังนิดนะ
ไกลไปอ่ะเดี๋ยวค่อยอ่ะพร้อมครับกินเทปครับห้าสี่สาม
สำหรับวันพ่อที่จะถึงนี้นะครับ วันที่5ธันวาคมอยากจะให้ใช่ไหมก็อยากจะบอกทุกคนแล้วกันนะครับก็อยากจะบอกรักคุณพ่อนะครับความจริงการบอกรักคุณพ่อทำได้ทุกวันแล้วก็อยากจะให้น้องๆนะครับทำตัวดีเป็นคนดีครับในการให้กำลังใจคุณพ่อ
ต่อไปช่วยอวยพรปีใหม่ปี2013
จะปีใหม่แล้วนะโอเคครับ
มีนขอตามอีกนิดนึงครับ ไม่ใช่ครับ กดต่ำครับผมทีนี้ครับไปครับห้าสี่สาม
จะปีใหม่อีกแล้ว 2013 ปีใหม่นะผมก็ร้องได้ไม่จบหรอกเอาเป็นว่าขออวยพรปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับทุกคนที่ได้ชมอยู่ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นอะไรที่มันไม่ดีนะทิ้งไปครับไปกับปีเก่าแล้วเริ่มต้นทำสิ่งดีๆในปีใหม่ๆครับ Happy New Year ครับ
ต่อไปค่ะ
ตอนนี้เรายืนอยู่ในงาน POP Mash Up Party สวัสดีครับผม Kacha ครับคุณกำลังชม POP Connect with Music
พร้อมนะคะ
โอเคครับ พร้อมครับ พร้อมครับเทปครับห้าสี่สาม
สวัสดีครับ Kacha ครับคุณกำลังผมลืม
ได้ครับ อีกทีนะฮะครับอีกทีครับเทปครับห้าสี่สาม
สวัสดีครับ ผม Kacha F8 ครับ คุณกำลังชม POP Connect with Music
ไม่ใช่ครับ
อีกทีนะครับพร้อมครับห้าสี่สาม
ครับผมนอนลืมเลย
นะครับวันนี้นะครับใครที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับจะได้ทั้ง
ได้ครับผม
ฉลาม